สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ Mulberry Mellow นะครับที่กาญจนบุรี อันนี้เป็นภาพแผนที่นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศโดยรอบของร้าน Mulberry Mellow นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับร่มรื่นภายใต้ต้นไม้สนามหญ้ากว้างที่นั่ง เป็นเปลตามสวนมีจุดต่างๆให้ นำไปนั่งได้อย่างสบายใจนะครับ วันนี้เรามากันช่วงเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ ก็คนก็ เยอะประมาณนึงนะครับ แต่ด้วยบริเวณที่กว้าง มีจุดให้นั่งมากมาย ก็เลยทำให้เดินแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ได้แน่นมากนะครับ เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ให้บรรยากาศเป็นตัวเล่าเรื่อง ภาพต่างๆที่สวยงามของร้านนี้แล้วกันนะครับ มาดูในร้านกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตรงบริเวณเคาน์เตอร์หน้าร้านก็จะเป็นจุดที่รับสั่งออเดอร์นะครับ ตอนนี้ที่เรามาก็คน ประมาณหนึ่งนะครับ ในร้านก็จะมีเป็น เมนูต่างๆมากมายนะครับ ทั้งอาหาร ของหวานเค้กขนม เมนูเครื่องดื่ม signature ของเขาเลยก็คงเป็นเมนูที่ใช้มัลเบอรี่นะครับ ก็เราได้ลองสั่งไปรสชาติ ลองมาชิมกันดูนะครับ ออกมาชมบรรยากาศด้านนอกกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ใส่เพลงอะไรมันมาถึงเมียอย่างนี้นะ เอาตรงไหนวะ มา บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ไว้ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวแถว kanchanaburi ก็แนะนำเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ไว้ผมจะพาไปที่ไหนอีก ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ